สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกดีในทุกๆวัน ตั้งแต่เราตื่นมาจนกระทั่งเราตื่นนอนนะคะ นะมีทริคเล็กๆค่ะ เวลาที่เราตื่นนอนมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะทำหลังจากที่ลืมตาขึ้นมาแล้วนะคะ คือนึกถึงแต่เรื่องดีๆ นอนอยู่ตรงนั้นแบบสงบนิ่งสักพักหนึ่งนะคะ นึกแล้วก็โฟกัสถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่เราอยากจะได้อ่ะถ้านำพูดง่ายๆตามแบบสไตล์ของทุกๆคนคือให้นึกถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ ให้เราคิดให้เรานึกถึงสิ่งที่เราต้องการเป็นลำดับแรกของวันตั้งแต่เราตื่นมานะคะ และยิ่งถ้าสิ่งที่เราต้องการเป็นเรื่องดีๆเนี่ยนำจะบอกว่ามันจะมีความสุขแล้วก็เบิกบานใจมากๆเลย นั่นคือตอนที่เราตื่นมานะคะ ยังไม่ เช็คโทรศัพท์ ยังไม่เช็คไลน์ ยังไม่หยิบโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่กับตัวเอง ดึงสติของตัวเองกลับมา พอ พอเราตื่นแล้วเนี่ย คือเราดึงตัวเองกลับมารู้สึกตัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นึกถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นถ้าเรายังจะ อยากนอนเล่นๆอยู่ นึกต่อไป ถึงเรื่องที่เราต้องการขอบคุณค่ะขอบคุณเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆ นำบอกเลยนะคะ นำเนี่ยขอบคุณมาเป็นเวลาหลายๆปีแล้วนะคะ และเรื่องที่นำขอบคุณก็จะเป็นเรื่องที่นำได้รับด้วยนะคะ ทั้งๆที่บางเรื่องยังไม่มีลองดูค่ะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆเลย นำก็ฟังมาจากหลายโค้ชหลายอาจารย์นะคะ นี่คือเรื่องจริงและนี่คือสิ่งที่ดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอบคุณสุขภาพที่ดีของฉันเช่นนะคะ ขอบคุณ วันนี้ฉันแฮปปี้จังเลย ฉันไม่ปวดหัวเลย สมองฉันโล่ง ฉันเคลียร์มาก ขอบคุณเสียงของฉันนะ ที่ฉันยังสามารถพูดได้เสียงแบบดีๆ แบบนี้พูดในสิ่งดีๆออกมา ขอบคุณฉันจังเลย ขอบคุณความคิดฉันจังเลย อันนี้เป็นเรื่องนอนคิดนอนอยู่นะคะ แต่สำหรับนำเนี่ย เมื่อก่อนนำจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นำจะมีเสริมเพิ่มขึ้นมา นำจะทำสมาธิค่ะ นำตื่นมาเนี่ย นำจะทำสมาธิเลยสักประมาณ ห้าหรือสิบนาทีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมาก หลังจากลุกจาก ที่นอนอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำกาแฟทำอะไรกินก็นั่นคือเริ่มต้นวันของเรา นี่คือสิ่งดีๆที่เราควรจะเริ่มต้น แล้วก็พอเรานำมองว่าถ้าเราเริ่มต้นจาก จาก ความแฮปปี้ ความสงบ ความเบิกบานแบบนี้นะคะ วันทั้งวันของเราจะมีแต่เรื่องดีๆทั้งวันค่ะ เราลองดูนะคะ ลอง ลองใช้ทริคนี้ในลองในการทำกันดูว่าเออตั้งแต่ตื่นมาฉันทำอะไรนึกถึงสิ่งที่ฉันต้องการโฟกัสไปสิ่งนั้นฉันอยากได้อะไรคนเรามันต้องมีความอยากอยากได้อะไรชอบอะไรอยากกินอะไรโฟกัสไปที่สิ่งนั้นนะคะหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอันนี้คือยังอยู่ที่ที่นอนนะคะหลังจากรู้สึกตัวแล้วจะยังไม่หยิบอะไรทั้งสิ้นนะคะโทรศัพท์ไม่เช็คไม่เปิดข่าวใดๆทั้งสิ้นนะคะอยู่กับตัวเองก่อนตื่นมาแล้วเนี่ยพอมีสติกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนค่ะลองปรับตัวเองแบบนี้ดูและถ้าทำได้เพิ่มมากขึ้นก็ ทำสมาธิเพิ่มเติมนะคะนำบอกเลยว่ามันจะสงบใจมากแล้วก็เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมากๆเลยค่ะลองดูนะคะอันนี้เป็นทริคเล็กๆค่ะจากการที่ลองทำจริงมาแล้วและก็พบว่าดีมากๆเลยค่ะ